สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องโคกหนองนาโมเดลตอนที่1นะครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนผมได้เข้าร่วมประชุมนะครับณที่ว่าการอำเภอแห่งหนึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่กรมพัฒนาชุมชนเป็นวิทยากรเกี่ยวกับเรื่องการเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ ผมเห็นว่ามีสาระหลายเรื่องที่มีประโยชน์มาก จึงนำมาตัดตอนเผยแพร่ในครั้งนี้นะครับ คือปัจจุบันประเทศไทยเราลองสังเกตดูนะครับ เราจะเจอปัญหาธรรมชาติ วิปริตไปในทางที่เลวร้ายลง เช่น โลกร้อนขึ้นนะครับ ฝนทิ้งช่วง อากาศแห้งแล้ง การทำไร่ทำนาไม่ได้ผลดีนะครับ เพราะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไป ทั้งนี้ก็เกิดจากฝีมือของมนุษย์นะครับ มีการตัดไม้ทำลายป่า มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปสู่ชั้นบรรยากาศจนเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกและโลกร้อนนะครับ ทางราชการก็พยายามแก้ปัญหาโดยการสร้างระบบชลประทานขึ้น เช่นการสร้างเขื่อน การสร้างฝายน้ำล้น การสร้างอ่างเก็บน้ำนะครับ แต่ปรากฏว่าพื้นที่นอกเขตชลประทาน การชลประทานไปไม่ถึงเนี่ย ในประเทศไทยเราปัจจุบันมีมากถึง 121 ล้าน2แสนไร่นะครับ ดังนั้นทางราชการนะครับ ร่วมกับสถาบันเศรษฐกิจพอเพียง มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ จึงร่วมกันจัดทำโครงการโคกหนองนาโมเดลขึ้นเพื่อบริหารจัดการน้ำนะครับ โดยมีการน้อมนำพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เกี่ยวกับเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ มาผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน ชาวบ้าน ร่วมกับการวิเคราะห์ภูมิวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่น ให้เกิดโมเดลโคกหนองนาที่แตกต่างกันไปในแต่ละชุมชนแต่ละท้องที่นะครับ เพื่อการบริหารการจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยการที่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการก็จะแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 ส่วนก็คือพื้นที่โคก พื้นที่หนอง และพื้นที่นานะครับ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยในเรื่องของพื้นที่โคกหนองนาจะเป็นอย่างไร กับผมรองศาสตราจารย์ดร.ชยพร แอคะรัจน์จะนำมาเล่าสู่กันฟังในโอกาสต่อๆไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ